AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ในการนำเสนอในการพัฒนาต้นแบบการเกิดขี้ขาวในระดับห้องปฏิบัติการ เพื่อนำไปสู่การควบคุมปัญหา ในบ่อเลี้ยงกุ้งนะคะ เป็นการทำดำเนินงานร่วมกันระหว่าง ทีมสุขภาพสัตว์น้ำศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ ร่วมกับสาขาวิชาประมง คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะคะ โดยจุดเริ่มต้นขององค์ความรู้นะคะที่จะนำไปสู่การพัฒนาโมเดลนะคะเราได้นำองค์ จุดเริ่มต้นนี้มันเกิดจากทีมดรอนุภาพประชุมวัฒน์นะคะได้เก็บตัวอย่างกุ้งขี้ขาวนะคะและกุ้งที่ปกติภายในบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยบ่อเดียวกันนะคะ จากจังหวัดจันทบุรีได้นำเข้ามาเนี่ยทำการศึกษาความหลากหลายของชนิดและปริมาณแบคทีเรีย ที่ก่อให้เกิดปัญหานะคะโรคขี้ขาวโดยเราอยากรู้ว่า กุ้งที่เกิดปัญหาโรคขี้ขาวเนี่ยมีความหลากหลายของชนิดและจำนวนแบคทีเรียเนี่ยเพิ่มเปรียบอย่างไรบ้างนะคะและมีความแตกต่างจากกุ้งปกติอย่างไรซึ่งในสไลด์นี้เนี่ยอยากที่จะให้ทุกท่านได้เห็นว่า ในกุ้งที่เกิดขี้ขาวเนี่ยนะคะเราพบว่าปริมาณเชื้อแบคทีเรียในระบบทางเดินอาหารเนี่ยค่ะมีปริมาณความหลากหลายของชนิดเนี่ย ลดลงนะคะเมื่อเทียบกับกุ้งที่มีสุขภาพดีในบ่อเดียวกันนะคะแต่สิ่งที่เราพบว่าปริมาณที่ลดลงเนี่ยกลับมีชนิดของแบคทีเรียที่โดดเด่นนะคะจำนวนมากเนี่ยอยู่สองชนิดด้วยกันก็คือในกลุ่มของ วิวิโอและกลุ่มของแบคทีเรียที่เรียกว่าโพไพโอจิน นิจิเนียมนะคะอันนี้เราพบในปริมาณสูงนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยเมื่อเราดูเนื้อลักษณะทางเนื้อเยื่อวิทยานะคะเราก็พบว่ากุ้งที่มีอาการขี้ขาวเนี่ยจะมีการทำลายเซลล์นะคะหรือ ของเนื้อเยื่อเนี่ยเยอะและมีปริมาณ อี เอช พี นะคะอยู่ในปริมาณสูงเมื่อเทียบกับกุ้งที่มีภาวะปกตินะคะจากองค์ความรู้นี้เนี่ยนะคะมันก็สอดรับกับ ความสงสัยของเกษตรกรในหลายๆปีว่าในการเกิดขี้ขาวเนี่ยนะคะ อี เอช พี หรือ วี บี โอ เนี่ยเป็น เชื้อก่อโรคเนี่ยที่ทำให้เกิดขี้ขาวเพียงชนิดเดียวหรือไม่นะคะ จากตรงนี้เนี่ยจากความพยายามในการทำการทดลองของทีมนักวิจัยนะคะ เราเนี่ยมีการเหนี่ยวนำให้กุ้งเนี่ยติดเชื้อ อี เอช พี ในห้องปฏิบัติการเนี่ยเพียงชนิดเดียวนะคะ เราเนี่ยทำการทดทดลองเนี่ยมาหลายต่อหลายครั้งนะคะทำในจำนวนซ้ำเราโดยที่เรานำกุ้งที่มีความแข็งแรงนะคะปราศจากการติดเชื้อก่อโรคเนี่ยเข้ามาในห้องปฏิบัติการและทำให้เกิดการติดเชื้อโดยวิธีการ cohabitation ก็คือว่าเอากุ้งแข็งแรงนะคะใส่ลงไปในตะกร้าและเลี้ยงร่วมกับกุ้งที่ติดเชื้อ อี เอช พี เป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน ซึ่งเราพบว่า กุ้งเนี่ยมีการติดเชื้อ อี เอช พี เนี่ยค่อนข้างสูงนะคะแต่ โดยที่จะดูจากเราจะดูจาก เจลนะคะ เราจะเห็นว่า แบนที่ขึ้นเนี่ยมีปริมาณมาก ซึ่งสภาพเซลล์ตับเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนแอ แต่ว่า จากการทดสอบเนี่ยเราไม่พบอาการขี้ขาวที่เกิดขึ้นเลยนะคะ ในจำนวนกุ้งที่ติดเชื้อ อี เอช พี เพียงอย่างเดียวนะคะ ซึ่งต่อจากนั้นเนี่ยเราก็มีคำถามว่าแล้วเชื้อวิบริโอล่ะแบคทีเรียที่จะก่อให้เกิดอาการขี้ขาวได้ไหมถ้า กุ้งได้รับเชื้อเพียงอย่างเดียวเช่นเดียวกัน เราก็ทำการทดสอบความต้านทานเชื้อนะคะของวิบริโอในสายพันธุ์พาราฮีโมลิติคัสสามสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ โดยนำกุ้งเนี่ยที่เราตรวจสอบยืนยันว่าไม่มีการติดหรือปนเปื้อนเชื้อ อี เอช พี และมีความแข็งแรงเนี่ยเข้ามาเลี้ยงนะคะ แล้วก็นำเชื้อ วิบริโอ ทั้งสามสายพันธุ์เนี่ยมาใส่ในถังทดลองนะคะ ก็ถังละหนึ่งสายพันธุ์ในปริมาณ สิบกำลังหก ซี เอฟ ยู ต่อมิลลิลิตรเป็นเวลา สิบสอง วันนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราค้นพบในห้องปฏิบัติการเราพบว่าในกุ้งที่ได้รับเชื้อ วิบริโอ ในสายพันธุ์ที่เรียกว่าก่อให้เกิดโรค อี เอ็ม เอส หรือ Happen นะคะ อันนี้นะคะจะมีอัตราการตายเนี่ยอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลา สี่ วันนะคะ และกุ้งที่ได้รับเชื้อ วิบริโอ ที่เป็น non-happen นะคะ อีกสองสายพันธุ์เนี่ยเราก็พบว่าเมื่อประมาณ สิบสอง วันเนี่ยกุ้งก็จะเริ่มมีการทยอยตายอย่างสะสมประมาณอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยในกุ้งทั้งสามกลุ่มการทดลองนี้เนี่ยเราก็ไม่พบว่ามีอาการเกิดขี้ขาวของกุ้ง เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยในเป็นคำถามว่าแล้วจากการศึกษาของทางดรอนุภาพเนี่ยที่พบว่าในกุ้งขี้ขาวเนี่ยมีทั้งแบคทีเรียร่วมกับทั้งเชื้อ อี เอช พี ร่วมด้วยเนี่ยมันเกิดกลไกการก่อให้เกิดโรคขี้ขาวได้อย่างไรนะคะ เมื่อเป็นการพิสูจน์ สมมุติฐานแล้วก็ยืนยันการศึกษานี้นะคะ เราก็ได้ทำการนำ กุ้งที่ติดเชื้อ อี เอช พี และกุ้งที่ไม่ได้ติดเชื้อ อี เอช พี นะคะ มาทำการทดลองโดยการฉีดขี้ขาวนะคะ ที่เราเก็บได้จากฟาร์มเกษตรกรเนี่ยเข้าไปในปากกุ้งนะคะ เมื่อเราฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ เราพบว่ากุ้งที่ ไม่ได้ติดเชื้อ อี เอช พี ก่อนหน้านี้และได้รับขี้ขาวเข้าไปเนี่ยก็ไม่ก่อให้เกิดอาการขี้ขาวนะคะ แต่กุ้งที่มีการติดเชื้อ อี เอช พี ก่อนหน้าและได้รับขี้ขาวของกุ้งเข้าไปเนี่ยก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดขี้ขาวได้เช่นเดียวกัน จึงเป็นเหตุผลว่ามันเป็นคำถามว่าแล้วอะไรล่ะที่อยู่ในขี้ขาวของกุ้งที่กุ้งติดเชื้อ อี เอช พี และได้รับเข้าไป ซึ่งจากการศึกษาก่อนหน้าเนี่ยเราค้นพบว่าในกุ้งขี้ขาวมีเชื้อแบคทีเรียสองชนิดนะคะที่มีปริมาณสูงก็คือ แบคทีเรียกลุ่มของ Vibrio และกลุ่มของ Propionibacterium นะคะ เราก็เลยทำการโฟกัสหรือว่าทำการมุ่งเน้นประเด็นว่างั้นเราขอศึกษาในเรื่องในส่วนของที่เป็น Vibrio ก่อนว่าและ Vibrio ชนิดไหนนะคะที่มันก่อให้เกิดการเหนี่ยวนำที่จะเกิดขี้ขาวได้ เนื่องจาก Propionibacterium เนี่ยค่ะเรายังไม่สามารถที่จะทำการเพาะเลี้ยงในห้องปฏิบัติการได้นะคะ ทางนักวิจัยเนี่ยในทีมนักวิจัยของเราเนี่ยนะคะก็มีความพยายามที่จะสืบค้นหรือพยายามที่จะหาชนิดของ Vibrio ที่จะเหนี่ยวนำนะคะให้เกิดขี้ขาวได้ โดยจากการศึกษาตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการ เรียกว่าได้มีการเก็บตัวอย่างกุ้งนะคะ ตัวอย่างกุ้งเนี้ยพอดีเราก็ หาแล้วก็พบว่า ในฟาร์มสองน้ำนะคะของมูลนิธิชัยพัฒนาที่ทาง ไบโอเทคเนี่ยได้ร่วมทำงานอยู่เนี่ยมีกุ้งที่มีอาการทยอยตายหลังจากที่ในบ่อเนี้ยเกิดขี้ขาวแล้ว เราก็เก็บกุ้งเหล่านี้กลับมานะคะ ทางดรรุ้งการเนี่ยสืบสิงห์ก็ได้ทำการสกัดหาเชื้อ Vibrio ในกุ้งที่มีอาการป่วย เราก็พบว่า กุ้งที่มีอาการป่วยเนี่ย มีเชื้อ Vibrio เนี่ยเกิดขึ้นอยู่สองชนิดนะคะที่เป็นกลุ่ม Vibrio para เหมือนกันนะคะ ในที่นี้เราให้ชื่อว่า หก เอช พี และ สิบเก้า เอช พี นะคะ ซึ่ง Vibrio สองตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการสร้างสารพิษที่เรียกว่า แพ A และ แพ B ได้เช่นเดียวกับ Vibrio ที่ก่อให้เกิดโรค อี เอ็ม เอส นะคะ แต่ความรุนแรงของสารพิษเนี่ยนะคะมีปริมาณต่ำกว่า เมื่อเกิดแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลให้กุ้งเนี่ยเกิดอาการตายอย่างรวดเร็วนะคะ เมื่อเราดูแล้วเนี่ยนะคะเราก็เลยทดสอบว่าความรุนแรงของสายพันธุ์ของ Vibrio ที่เราเจอ หก เอช พี กับ สิบเก้า เอช พี เนี่ยนะคะเมื่อเทียบกับ Vibrio ที่ทำให้เกิด อี เอ็ม เอส เนี่ยมันรุนแรงแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ เราก็นำเชื้อ Vibrio ที่เราสกัดได้เนี่ยมาทำการทดลองนะคะ โดยนำมา challenge ร่วมกับกุ้งที่มีความแข็งแรงแล้วก็ปราศจากการติดเชื้อ อี เอช พี นะคะ โดยนำทั้งสามสายพันธุ์เนี่ยมาใส่ในถังเลี้ยงนะคะ ก็ถังละสายพันธุ์ในปริมาณ สิบกำลังหก ซี เอฟ ยู ต่อ เอ็ม แอล นะคะ เป็นเวลา เจ็ด วัน เราพบว่า Vibrio ในกลุ่มที่ก่อให้เกิดโรค อี เอ็ม เอส เนี่ยนะคะ จะมีอัตราการตายเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา หนึ่ง วันนะคะ ก็คือ ความแรงของสารพิษเนี่ยรุนแรงมากนะคะแต่ว่า หก เอช พี กับ สิบเก้า เอช พี เนี่ยเราก็จะเริ่มพบอัตราการตายเมื่อกุ้งได้รับเชื้อประมาณ ในเวลาระยะเวลา หก วันนะคะก็เริ่มมีการตายเกิดขึ้น จากนั้นเราก็อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราก็เลยนำเนื้อเยื่อของระบบทางเดินอาหารนะคะเซลล์ตับของกุ้งที่ได้รับ วิบริโอ ทั้ง สาม สายพันธุ์เนี่ยมาดูนะคะเราสิ่งที่เราค้นพบก็คือเราพบว่า วิบริโอ ในสายพันธุ์ที่ที่เกิดขึ้นที่เรียกว่า หก เอช พี เนี่ยก็มีการทำให้เกิดการหลุดลอกของเซลล์ตับได้นะคะแต่อาการการหลุดลอกของเซลล์ตับเนี่ยไม่รุนแรงเท่ากับเชื้อ วิบริโอ ในสายพันธุ์ที่เรียกว่า ไฟว์ เอช พี หรือ วิบริโอ ที่เราเรียกว่าก่อให้เกิดโรค อี เอ็ม เอส นะคะแต่ถ้าเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือ สิบเก้า เอช พี เนี่ย นะคะในระยะเวลาเดียวกันเซลล์ตับเนี่ยก็จะแค่เริ่มมีอาการหดผอมลงการเก็บสารอาหารลดลงแต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะก่อให้เกิดการหลุดลอกหรือที่เรียกว่า เอ จี เอ็ม ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจากสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นคำถามว่า มีแนวโน้มได้ว่าไอ้เจ้า หก เอช พี เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะเหนี่ยวนำให้เกิดโรคขี้ขาวนะคะร่วมด้วยไหมนะคะ พอเป็นมาเรามีตั้งมีสมมติฐานและมีคำถามเนี่ยทางทีมนักวิจัยนำทีมโดยดรณัฐินีมั่นคงวงศิรินะคะก็ทำการทดลองเอา วิบริโอ สามสายพันธุ์ที่ เราสงสัยว่ามันจะก่อให้เกิดการเหนี่ยวนำ โรคขี้ขาวได้ไหมเนี่ย นำมาทำการทดลองโดยเราเนี่ยนำกุ้งที่มีความแข็งแรงนะคะปราศจากเชื้อก่อโรคก่อนเพื่อที่จะไม่ได้มีเชื้อตัวอื่นๆเนี่ยเข้ามามีปัจจัยร่วมด้วยนะคะจากนั้นเราก็ นำกุ้งเนี้ยมาเลี้ยงให้ติดปริมาณให้ติด อี เอช พี นะคะในปริมาณอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อย copy number ต่อนาโนแกรม ดี เอ็น เอ นะคะ ก็ติดอยู่ประมาณ ห้าถึงหก วันนะคะในระดับต่ำๆ พอกุ้งติด อี เอช พี เราตรวจสอบเรียบร้อยนะคะเราก็นำกุ้งที่ติดเชื้อแยกลงถังทดลองนะคะก็คืออันนี้เราจะแยกลงกล่องเป็นกล่องเดียวๆนะคะจากนั้นนำเชื้อ วิบริโอ แต่ละสายพันธุ์เนี่ยนะคะใส่ลงไปในปริมาณ สิบกำลังหก ซี เอฟ ยู per เอ็ม แอล นะคะแล้วก็เลี้ยงเป็นระยะเวลา สิบสอง วันแต่ในขณะที่เลี้ยงเป็นระยะเวลา สิบสอง วันเนี่ยเราก็จะทำการเติมปริมาณ วิบริโอ นะคะอยู่ที่ สิบกำลังสาม เพื่อให้กุ้งเนี่ยได้รับปริมาณเชื้ออย่างต่อเนื่องนะคะ สิ่งที่เราพบก็คือว่า กุ้งที่ได้รับ วิบริโอ หก เอช พี นะคะ มันสามารถเหนี่ยวนำให้เกิดอาการขี้ขาวภายในห้องปฏิบัติการได้นะคะดูจากไฟล์วิดีโอเราจะเห็นว่ากุ้งเนี่ยค่ะมีอาการนะคะก็คือลำไส้เป็น สีขาวๆนะคะแล้วก็มีการขับนะคะถ่ายขี้ขาวออกมาอันนี้ก็ นะคะก็เป็น โมเดลที่เราสามารถที่จะเหนี่ยวนำแล้วก็ก่อให้เกิดขี้ขาวได้นะคะโดยผลของการศึกษาครั้งนี้เนี่ยเราพบว่า กุ้งที่มีการได้รับเชื้อ หก เอช พี เนี่ยนะคะจะเริ่มมีอาการขี้ขาวขึ้นตั้งแต่ในวันที่สองแล้วก็จะมีอาการ สะสมนะคะหรือกุ้งเนี่ยเป็นขี้ขาวเพิ่มมากขึ้นภายในระยะเวลา สิบสอง วันเนี่ยก็ในบ่อเลี้ยงเนี่ยก็จะมีอาการขี้ขาวเนี่ยเกิดขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนกุ้งที่ทำการทดลองนะคะแต่กุ้งที่ได้รับเชื้อ สิบเก้า เอช พี เนี่ย ไม่สามารถเหนี่ยวนำให้เกิดขี้ขาวได้นะคะก็คือ สิบสอง วันเนี่ยเรายังไม่เห็นอัตราการเกิดขี้ขาวเลยส่วนที่ได้รับเชื้อ วี วี โอ ที่มันก่อให้เกิดโรค อี เอ็ม เอส เนี่ยนะคะเราพบว่าเราเห็นอาการขี้ขาวเกิดขึ้นนะคะ ภาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะเห็นว่าอัตราการสะสมเนี่ยคงมันอยู่ที่น้อยเพราะว่ากุ้งเนี่ยตายก่อนที่จะเป็นขี้ขาวหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเราได้รับกุ้งที่เป็นขี้ขาวแล้วเราก็เลยอยากรู้ว่าในการเกิดขี้ขาวในแต่ละครั้งเนี่ย สาเหตุหรือว่าสิ่งที่เป็นคำถามต่อมาว่าเมื่อเรารู้แล้วแต่ว่าบางครั้งกุ้งเนี่ยเกษตรกรบอกว่ากลับมากินอาหารไม่ได้หรือกลับมากินได้แต่ไม่โตนะคะอาจจะเป็นจากเหตุผลนี้ว่าเมื่อกุ้งเกิดอาการขี้ขาวเนี่ยในระยะเวลาแตกต่างกันเนี่ย นะคะความรุนเชื้อเนี่ยก็จะทำลาย นะคะตับนะคะเซลล์ตับเนี่ยไม่เท่ากันเหมือนกันนะคะโดยจากผลเนี่ยเราก็พบว่าเมื่อเรานำเนื้อเยื่อวิทยาของระบบทางเดินอาหารมาตรวจสอบ นะคะ กลุ่มของขี้ขาวเนี่ยนะคะหรือเชื้อแบบแบคทีเรียเนี่ยจะเข้าไปทำลายเซลล์เนื้อเยื่อตับนะคะ โดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเนื้อเยื่อของลำไส้กุ้งนะคะโดยกุ้งที่เป็นขี้ขาวเนี่ยมาสองวันเซลล์ตับก็จะเริ่มมีการหลุดลอกออกมานะคะแต่เมื่อระยะเวลาเพิ่มขึ้นเซลล์ตับเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการหลุดลอกที่รุนแรงและเห็นกระบวนการอักเสบของเซลล์ตับมากขึ้นโดยที่ถ้าเป็นหกวันนะคะเราจะพบว่าเซลล์ตับเสียหายเป็นวงกว้างแล้วก็การอักเสบเนี่ยรุนแรงมากมันจึงเป็นเหตุผลว่าถ้าเรารักษาหรือเราทำให้ขี้ขาวเนี่ยหายช้ามากแค่ไหนโอกาสที่กุ้งเราจะกลับมามันก็เป็นไปได้ยากนะคะจากผลการศึกษาทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะในการพัฒนาโมเดลการเกิดขี้ขาวในห้องปฏิบัติการเนี่ยนะคะถามว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่มันจะเป็นแนวทางที่ทำให้เราเนี่ย ได้หาวิธีการป้องกันหรือการรักษาโรคขี้ขาวเนี่ยได้อย่างถูกต้องนะคะซึ่งองค์ความรู้ที่เราสรุปได้ระยะแรกเนี่ยเราก็พบว่าหนึ่งเลยการเกิดขี้ขาวเนี่ยจะเป็นปัจจัยร่วมนะคะระหว่างเชื้อก่อโรคของ อี เอช พี โดยกุ้งที่จะเกิดขี้ขาวได้นั้นเนี่ยจะต้องได้รับการติดเชื้อ อี เอช พี ในระดับต่ำๆมาในระยะเวลาหนึ่งซึ่ง วิบริโอ ที่ ค้นพบเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของ วิบริโอ ที่ก่อให้เกิดการอักเสบของเซลล์ตับและตับอ่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะจากการศึกษาเราพบว่าไม่ใช่ วิบริโอ ทุกชนิดที่จะก่อให้เกิด ให้กุ้งเนี่ยเกิดขี้ขาวได้ ก็จะเป็นกลุ่มที่ทำให้เซลล์ตับและตับอ่อนเนี่ยเกิดการเสียหายกันนะคะก็เหนี่ยวนำให้เกิดขี้ขาวได้ แล้วก็การเกิดขี้ขาวเนี่ยในบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยเราจะไม่ได้เกิดทีเดียวนะคะ พร้อมกันทั้งบ่อเราจะทยอยเกิด เช่นเดียวกับการ ผลของห้องปฏิบัติการ ดังนั้นสิ่งนี้เนี่ยถ้าเราหรือเกษตรกรเนี่ยเฝ้าระวังแล้วเห็นว่ากุ้งเนี่ยเกิดอาการขี้ขาวเพียงเล็กน้อยนะคะ ก็คือสิ่งหนึ่งเลยเราควรจะรีบลดปริมาณเชื้อ วิบริโอ ในน้ำให้มีระดับลดลงนะคะ ถ้าเราลดได้ขี้ขาวนะคะ ก็จะหายได้เหมือนกันนะคะ ในผลของห้องปฏิบัติการเนี่ยเราก็พบว่าบางครั้งในการเลี้ยงเนี่ย เลี้ยงไปเนี่ย มันสามารถหายได้ โดยที่เรายังไม่ได้ใช้ยาในการรักษานะคะ พอเรามาตรวจสอบแล้วเนี่ยก็คือพบว่าปริมาณเชื้อ วิบริโอ ในถังทดลองเนี่ยมีปริมาณที่ลดลง มันก็เกิดทำให้อาการขี้ขาวเนี่ยดีขึ้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุอีกหนึ่งองค์ความรู้ว่าถ้าเราจะป้องกันการเกิดขี้ขาวในบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำเราควรทำอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยสิ่งที่ก่อให้เกิดก็คือเราอาจจะต้องหากุ้งที่ปลอด อี เอช พี นะคะ ตั้งแต่แรกหรือควบคุมปริมาณ อี เอช พี ให้อยู่ในระดับต่ำกว่า หนึ่งร้อย copy number นะคะต่อนาโนกรัม อันเนี้ยนะคะจากผลก็คือว่าถ้าปริมาณ อี เอช พี ต่ำๆ เมื่อได้รับเชื้อ วิบริโอ ก็ยังไม่ก่อให้เกิดอาการขี้ขาวเช่นเดียวกันนะคะ หรือ สอง ก็คือควบคุมปริมาณเชื้อ วิบริโอ ในบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ โดยจากผลงานวิจัยเนี่ยถ้าเราควบคุมเชื้อ วิบริโอ รวมให้มีปริมาณน้อยกว่า สี่ร้อย ซี เอฟ ยู หรือ สี่ร้อย โคโลนีต่อน้ำ หนึ่ง มิลลิลิตร มันก็จะพอที่จะบรรเทา อาการหรือยืดการเกิดขี้ขาวนะคะ ได้เหมือนกันค่ะ ในวันนี้ก็ นะคะทาง ดิฉันก็ขอ เรียกว่าแชร์องค์ความรู้ที่ได้รับจากการศึกษานะคะให้กับ พี่ๆเกษตรกรนะคะ ได้รับทราบว่าทีมงานนักวิจัยหรือนักวิชาการเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจกับ การเกิดขี้ขาวกับ พี่น้องเกษตรกรแล้วก็อยากหาวิธีร่วมที่จะพัฒนาทำให้เรารอดพ้นหรือว่าบรรเทาจากโรคนี้ได้อย่างไรค่ะ ขอบคุณค่ะ